สวัสดีครับ มาพบกันในยามเย็นนะครับผมในวันนี้นะครับ เราจะมารีวิวรถ อีโก้คาร์นะครับ ตัวนี้นะครับอีโก้คาร์ สบายๆในวันธรรมดานะครับผม รถประหยัดน้ำมันนะครับอีโก้คาร์นะครับรถเล็กๆผ่อนสบายๆนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำให้ลูกค้าชมนะครับ เป็นเจ้า NISSAN MARCH นะครับ NISSAN MARCH นะครับ ตัวนี้เลยครับ สวยๆเลยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ นี่ NISSAN MARCH สีดำนะครับผมตัวนี้เป็นตัว สวยงามนะครับออโต้นะครับผม หนึ่งจุดสอง E ออโต้นะครับ ปี สิบแปด นะครับ หนึ่งจุดสอง E ออโต้ปี สิบแปด วันนั้นวันนี้เรามารีวิวให้ดูนะครับรถผ่อนสบายๆนะครับ อ่า ผ่อนเดือนละ ห้าพัน หกพัน นะครับผม เหมาะสำหรับท่านที่อยากผ่อนเบาๆสบายๆนะครับ สีสันสวยงามแม็กใหม่ยางใหม่เหมือนเดิม นี่ เรามารีวิวให้ท่านดูเลยนะครับรถผ่อนสบายๆ นี่ครับภายในสวยงามครับ ร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยมากนะครับคันนี้สภาพอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคันนี้สีเดิม ไล่ดูสีได้เลยครับคันนี้ หนึ่งจุดสอง E Auto นะครับตัวนี้ ราคาเบาๆสบายๆ ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับคุยในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือโทรมาได้เลยนะครับ ภายในถือว่ากว้างขวางครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับผม สีสันเดิมๆสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสวยเลยคันนี้นะครับผ่อนอยู่ ห้าหกพัน ท่านใดสนใจนะครับทักมาคุยได้เลย นี่ครับแม็กเวลนะครับคู่ใหม่นะครับตัวนี้สวยงามครับ NISSAN MARCH ตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง E Auto นะครับราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีค่าจัดโอนกันอีกแล้วนะครับคันนี้ สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะครับ กับเซลโยนะครับวันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ปฏิพัฒน์ออโต้อีกแล้วนะครับผม คลิปนี้เป็นคันนี้คลิปหน้าเป็นคันไหนเดี๋ยวเรามาชมกันครับ